สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาทำอ่างบัวสวยๆ ให้ดูกันนะครับ ก็ได้บัวมาสองสีนะครับ สีขาว กับสีม่วงนะครับ สถานที่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่จะทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ อิฐแดงทรงโค้งครับผม อิฐแดงทรงโค้งเอาไว้ก่อขอบครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ กระมังครับ กระมังเก็บน้ำ กระมังซักผ้าแล้วนี่เลยครับ เอามาไว้ทำที่เก็บน้ำสำหรับอ่างบัวนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มขั้นตอนการปรับพื้นแล้วก็ ดูขั้นตอนกัน ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ จับระดับน้ำเสร็จเรียงใกล้จะเสร็จนะครับ ก็จะเจอปัญหานิดหน่อยก็คือตรงนี้นะครับ ต้องตัดนะครับ ใช้เลื่อยตัดอิฐบล็อกนะครับ ตัดวิธีไหนก็ได้นะครับ จะใช้ หินเจียตัดยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับผม ต้องตัดนะครับ เพื่อให้ความสวยงามนะครับ จะชิดขอบพอดี จะชิดขอบบ่อพอดีเลยนะครับ จะได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวทำการตัดกันเลยครับ ตัดเสร็จเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้ดูครับ ครับ ตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้ว เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้แล้วก็ เอาบัวลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาบัวลงให้ดูนะครับผม ผมเสร็จแล้วนะครับ อ่างบัวน้อยๆของผมนะครับ เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ นะครับ รอให้ใบมัน ออกมาเต็มขอบก็จะไม่เห็นขอบดำของกระมังครับ ก็จะสวยกว่านี้เยอะนะครับ วันนี้ก็ออกดอกด้วย สองสีโชว์เลยนะครับ <laughs> ทำเสร็จก็บานโชว์เลย นี่นะครับ เพื่อนๆก็ทำตามแบบได้เลยนะครับก๊อปได้เลย ก็อิฐบล็อกก็ ใช้ไปไม่กี่ก้อนนะครับ ผมซื้อมาก้อนละ 12 บาทครับ กระมัง 100 บาทนะครับ แล้วก็บัวผมซื้อมาบัว ซื้อมา กระถางละ100 บาทครับ รวมเบ็ดเสร็จก็เพื่อนๆรวมได้เลยนะครับผม ราคาต่างพื้นที่ก็ต่างราคากันนะครับ แล้วแต่พื้นที่จะถูกจะแพงครับผม วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอ่างบัวเล็กๆข้างบ้านของผมนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ก็รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ